แต่ไม่ ทุกล้นหลายกันเน่า
สิตุอิหยังมาลำมาเหลือแท้คือหลายคักแท้ <laughs> เป็นแต่ขี้คร้านพะโล
มาเด้อไผสิมาเก็บกาแฟซอย เมื่อยหลายแล้วบัดนี้ ได้สองสามถังว่า
เว้ย
ได้บ่น้อยเลย
หลายพะโลอ่ะ
ตัวของไข่เอาเก้าอี้มานั่งเก็บเนี่ย
หนูนี่ ไปต้นได้หลายนี่ก็นั่งเก็บเลยแหละ
มันมันสุก
มันนั่นฝนตกหลายมันเก็บมันก็มีหน่วย หน่วยอันแห้งนำเนาะ
แห้งก็เสียดาย
แห้งมาถูกฝนก็ พองขึ้นมาอีก ฟ้าวไปตาก
โอ้ยไปสีแล้วจักสิคัดบดแล้วหลายหลายกว่าก่อน
หลายรอบนี้รอบหน้าก็สิเบาบางอยู่ดอกเนาะ
เบาอยู่ดอกแต่ว่าสวนพุ่นจักเป็นไดบ่ได้ไปส่อง สวนยาง
โอ้ยเบิ่งพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
สวนยางก็สิบ่หลายปานสวนบ้านดอก มันตายหลายนะ
น่ะตายก็บ่ต้องปลูกใหม่ดอกสวนน่ะ
บ่ปลูกแล้วต้อง
ใครอยากปลูกลูกหลานอยากปลูกก็จั่งมาปลูกเอา
มันยากมันตาย
บ่ได้ขี้คร้านดอกบ่ต้องปลูก
ปลูกอยู่บ้านนี่ก็มันใหญ่เบิดที่แม่ปลูกปีนี้เก็บบ่ทนเนี่ย
อืมม่วนปลูกนี่เนาะสวนหนูสวนหยังอะเนาะ
ปลูก ปลูกบ่น้อยๆเด้ข้างทางสวนรัฐก็ปลูกหลาย
แม่ไปปลูกอันผสมกับอันนั้นบ่ได้บ่แม่ ผสมกับต้นท่อม
ต้นกระท่อม ได้
ผสมไปบ่ได้บ่
ได้อยู่แหละ คันบ่ เขาตัดหญ้าออก หาจ้างคนมาตัดหญ้า แต่ว่า
เก็บค่ะใกล้ละใกล้แล้วละใกล้แล้วละ เหลืออยู่หลายเติบอยู่ดอกแต่มื้อนี้คือสิแล้วอยู่
ดกเกินไปอยู่ไกลๆ อยู่ไกลก็ดกคือกันล่ะเก็บนานแล้ว